ตรงนี้พายุก็จะเคลื่อนที่ไป แต่ว่าเคลื่อนที่ไปที่ความกดอากาศสูงได้ไหม ไม่ได้มันติดใช่ไหมมันติดแต่ว่าที่ตรงนี้มันจะลอยตัวได้
นะครับลักษณะภายใน ถ้าเราไม่เปิดเนี่ยนะครับ
เพราะงั้นไอ้ที่มันกดอยู่แบบนี้กดเยอะๆหน่อยก็เหมือนกับขาแมวอ่ะใช่ไหมครับพายุก็เหมือนกับลูกหนูใช่ไหมฮะหนูวิ่งมาที่ขาแมวเป็นไงครับ
จุลินทรีย์ในอากาศหรือว่า ก็จะไม่สามารถที่จะเข้าไป ข้าวตรงนี้ได้นะครับก็จะสามารถเก็บไว้ได้ประมาณ
เจอตบเลยใช่ไหมครับแน่นอนเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น
ข้าวอะไรเอ่ยข้าวพิเศษนะครับคือข้าวผัดนั่นเอง
พายุเหล่านี้ก็จะไม่กล้าเข้าตัวนี้ อะไรพวกนี้ก็จะชอบพวกนี้
นะครับข้าวผัดไข่
ตอนนี้ก็อากาศลอยตัวเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้ามีขีดๆแบบนี้ก็คือเป็นร่องมรสุม
ข้าวผัดไข่ก็จะเหลืองๆนะครับ แล้วก็มีผักเล็กน้อยนะครับ
การที่มีร่องมรสุมเนี่ยฝนจะจะทำให้บริเวณนี้ฝนตกกระจายได้นะครับ
ไข่ก็ปนอยู่ในนี้
แนวร่องของมันนะครับคราวนี้นี่เราทำขึ้นมาเป็นลักษณะแบบว่าสามมิติไปซ้อนอยู่เรามุดลงไป
เวลาเราจะทานนะครับเราก็มีปลาให้ด้วย
นะครับ เดี๋ยวไปที่มะนิลาดีไหม ไปที่มะนิลาไปที่
แป๊บนึงนะครับ
เอาเอาบนภูเขาดีกว่านะยอดเขานี่ดีกว่านะ เราจะได้ไปนั่งนี่คล้ายกับอะไรดีไม่รู้คล้ายกับอะไรนะสมมติยอดภูเขาตรงนี้
น้องมาได้เลย
แล้วก็มองย้อนไปทางโน้นเป็นไงครับเห็นอะไรไหม
ในคือ
อ่า มีพายุอยู่ใช่ไหมนี่เราไปดูหน่อยครับเดินไปที่ใกล้ๆทะเลหน่อยภูเขามันบังอยู่ใช่ไหม แต่เราจะเห็นว่าพายุกำลังหมุนอยู่ใช่ไหมครับ ในขณะเดียวกันเราสามารถหมุนไปดูตัวนู้นบริเวณใช่ไหม อ่า ไม่ได้บริเวณกรรมนะไม่ใช่นะบริเวณเฉยๆอันนี้คืออะไรครับ อันนี้คือแบบว่าเป็นพายุ อ่าเทมวิ่งนะตัวนี้ตัวไหนพี่ตัวไหนน้องรู้เปล่ามันมีพี่น้องด้วยตัวนี้เป็นพายุ
อ่าลองนะครับ
เราฝึกดูสักหน่อยนะเวลาดู
ดูที่ว่าเออเวลาที่เราอยู่ในสภาวะน้ำท่วมตอนนี้ข้าว
ตัวนี้คือ ที วาย
ให้เราลองชิม ดูนะครับตอนนี้อยู่บนหลังคาแล้วน้ำมา
ที วาย ทีวายคืออะไรครับย่อมาจากอะไรครับไต้ฝุ่นนี่คือชื่อของเขาใช่ไหมเทมมิ่งใช่ไหมหรือจะเทมพินหรืออะไรก็แล้วแต่นะอันนี้ในวงเล็บตรงนี้มันจะมีเห็นไหมสิบสองสิบสี่คืออะไรรู้เปล่า
น้ำยังไม่ท่วม
อ่าปีสองพันสิบสองรูปที่
ขณะนี้น้ำถึงคอแล้ว
สิบสี่อ่า มีความกดอากาศเท่าไหร่ที่ตาที่ตาพายุ
บ๊ะจ่าง
เก้าร้อยหกสิบไมโครปาสคาล
อ่า ข้างยังไง
ตำแหน่งที่มันอยู่อยู่ตรงไหนอย่างนี้ครับ อ่าแล้วก็มีลมสูงสุดเท่าไหร่นี่ลมสูงสุดเท่าไหร่เอ่ย
ได้ไหมถ้าเป็นแบบนี้
เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบห้าก็เป็นน็อตหน่วยเป็นน็อตก็ประมาณคูณสองก็แล้วกันคูณหนึ่งจุดแปดเนี่ยเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงคูณสองก็ประมาณน่าจะตกที่ประมาณร้อยห้าสิบก็
เวลาเราน้ำท่วมทำไม่ได้เลย
ลบออกลบออกมาสักสิบก็ได้นะกันตรงนี้ไปนิดหน่อยก็เดี๋ยวประมาณร้อยสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุเวลาเขาวัดความเร็ววัดวัดยังไงครับ ก็วัดความเร็วที่รอบ รอบศูนย์กลางใช่ไหมครับไม่ใช่ความเร็วที่มันเดินไปนะไม่ใช่ก็ดูที่ว่ามันปั่นเร็วขนาดไหนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราถ้าเราลองจินตนาการดูร้อยสี่สิบกิโลเมตรนี่หมายถึงว่าบิดมอเตอร์ไซค์ของเราได้ร้อยร้อยสี่สิบเลยอืมแล้วก็เป็นไงครับเลี้ยวรอบวงเวียนหมุนทวนเข็มนาฬิกา แต่แต่เราไปหมุนทวนเข็มนาฬิกาที่รอบวงเวียนเป็นไงครับ เจ๊งนะเพราะว่าไม่ได้นะ
อ่าถ้าชิมถ้าชิม
มันต้องหมุนตามเข็มใช่ไหม
ผู้ประสบภัยทั้งหลาย
อันนี้ก็อย่างหนึ่งนะ จินตนาการใช่ไหม อ่าถ้าเป็นลูกนี้เป็นลูกที่อะไรครับพายุ ลูกที่สิบห้าแสดงว่าเป็นน้องของ ของตัวนี้ใช่ไหมอ่าเป็นน้องแต่ว่าลองดูนะเดี๋ยวเรามาดูข้างหน้าว่าของตัวนี้จะ เคลื่อนที่ไปอย่างไรนะอันนี้คืออยู่บน Google Earth เดี๋ยวเราจะไปใช้บนเว็บไซต์เพราะพวกเราใช้เว็บไซต์ได้ใช่ไหมครับ
เข้าผับเข้าไป
อ่าครับ เราก็ไปที่เว็บไซต์ของเราของเราสมมตินะเว็บไซต์ของเราเข้าไปเลยนะครับ p b watch dot net นะครับ พี บี ก็คือภัยพิบัติ Watch คืออะไรว่านาฬิกาใช่ไหม แต่ว่ามันคือเฝ้าระวังเฝ้าระวังภัยพิบัติ แล้วก็เน็ตนี้ก็ไม่ใช่ .net ของ Microsoft นะคือ network เครือข่ายเฝ้าระวังภัย ตอนนี้เราก็เว็บไซต์ก็มาอย่างนี้อันนี้ก็จะมีว่าประเมินสถานการณ์ให้นะครับว่าในช่วง ถึงวันที่สามสิบเอ็ดเป็นอย่างไรแล้วก็คลิกดูได้คลิกเล่นนะครับเราก็จะดูว่าพายุนี้จะเคลื่อนที่ไปอย่างไร เห็นไหมมันเห็นไหมมันชนไต้หวันมาแล้วก็ลงมาข้างล่าง มันก็จะเคลื่อนไป เนี่ยเราจะเห็นว่า ตัวบริเวณขึ้นข้างบนนะครับ ตอนนี้ก็จะ วิ่งขึ้นไปนะอาจจะผ่านบริเวณแถวเกาหลีเหนือเกาหลีใต้เกาหลีเหนือตรงนั้นแหละแต่ตอนนี้ปลายทางนี้ยังอาจจะต้องแกว่งได้แล้วแต่นะครับ ตอนนี้อาจจะมีแนวโน้มว่าจะมีต่ออีกนะครับหลังจากนั้นนะครับณวันที่เท่าไหร่สุดท้ายนะครับ
เกิดอะไรขึ้น
อันนี้ถ้าเกิดว่าเราจะประเมินเองภาพตรงนี้จะเป็นภาพล่าสุด ของทั้งหลายนะครับ
น้ำมันแรง
นี่ถ้าเราคลิกเข้าไปเราก็จะเห็นนะครับว่านี่พายุล่าสุดอยู่ตรงไหนตอนนี้
เรื่องมันแรง
นะครับคราวนี้ถ้าเราดูต่อนะครับเราดูต่อนี้เราจะประเมินสถานการณ์เองสมมติว่าบ้านเราฝนตกไหมมาดูการเป็นยังไง ไปแล้วก็เข้ามาที่บริการ พี บี Watch จากบนที่ที่เข้าไปตัวนี้สามมิตินะครับตอนนี้ก็คือลูกโลก Google Earth เหมือนกันแต่ว่าอยู่ในระบบสามมิติบนเบราว์เซอร์นะครับ เรามาลองดูจิ้วมาเลยถ้าเราไปติดตั้งในเครื่องคอมพิวเตอร์เรานะครั้งแรกนะ
พอได้นะ
มันอาจจะยังไม่มี มันหมุนไม่ได้ถ้าหมุนหมุนไม่ได้ก็ติดตั้ง plugin ก่อนแล้วหลังจากนั้นไปกด reload ทีนึงแล้วก็เข้ามาใหม่ก็เล่นได้แล้วกันนี้ เล่นได้ตลอดแล้วคันนี้นะครับมาดูเพชรให้มาดูการการของเราที่อยู่ตรงไหนไม่รู้นะ มั่วๆเอาก็แล้วกันนะเดี๋ยวมันอาจจะขึ้นมาว่าการอยู่ตรงไหน
ข้าวผัดแล้วก็ ข้าวผัด
อ่านี่คือกลุ่มการด้วยใช่ไหม การอยู่ตรงไหนเอ่ยอ่าเอาออกก่อนแล้วกัน
ก๋วยเตี๋ยว
กาญจนบุรีละแวกนี้ใช่ไหมครับอ่าหาดใหญ่เนาะจังหวัดไทยเนาะ นะครับอ่าแล้วก็ลองดูว่าตรงนี้คือมันมีภาพเรดาร์ที่มันคลุมถึงตรงนี้นิดหน่อยครับ
น้ำท่วมก็ต้องกินมาม่าอย่างแน่นอน
แต่เราจะเห็นว่าที่การตรงนี้ไม่มีฝน นะครับลองดูอีกชุดหนึ่งพิษณุโลก
บะจ่างเลย
อันนี้ก็ไม่มีฝนนะครับ แต่ว่าแต่ไม่แน่นะพรุ่งวันที่พรุ่งนี้นะ หรือว่าเย็นนี้จะมีฝน อันนี้คือคือการมีฝนไม่มีฝนให้ดูตรงไหนให้ดูว่ามันมีสีที่เป็นแถบนี้อยู่ในพื้นที่นี้ไหม ถ้ามีสีแบบนี้อยู่อย่างเช่นพวกนี้ อันนี้คือฝนตกหนักมากด้านบนตรงโน้นนะลงมาเรื่อยๆนี่เป็นตกหนักน้อยนะครับตอนนี้สีตรงนี้คือจังหวัดอะไรครับเนี่ย นั่นกบินบุรี ก็คือปราจีนใช่ไหมครับอ่านี่มีใครเพื่อนมีเพื่อนอยู่ปราจีนจากละแวกนี้ไหมจำหลังคาบ้านเพื่อนได้ไหม เดี๋ยวโทรไปถามเลยนะว่าฝนตกไหมวิธีการดูนะเวลาเราซ้อนแล้วเนี่ยเราต้องมาดูเวลาก่อน ดูเวลาก่อนนี่เวลาอะไรครับ ถามต้องถามเยอะๆถ้าเป็นนักเรียนเนี่ยนะ ผู้เชี่ยวชาญในการเรียน นะ วันที่อะไรครับ ยี่สิบเจ็ดวันนี้ใช่ไหม เวลาเท่าไหร่ครับ สองสี่ห้านี่เป็นเวลาไหนถ้าเกิดผมบอกว่านี่เป็นเวลาล่าสุด เราคิดว่ามันน่าจะเป็นเวลาอะไร ผมพูดว่านี่เป็นเวลาเรดาร์ภาพเรดาร์ล่าสุดที่เราเราเรามีได้ตอนนี้ ภาพตีสองสี่สิบห้าเนี่ยกับตอนนี้เท่าไหร่ครับ สิบโมง มันห่างกันเยอะเนาะ ไม่น่าเชื่อว่าเป็นประเทศไทยนะเป็นเวลาที่ไหนดี คิดว่า เป็นเวลาที่ อังกฤษใช่ไหมอังกฤษก็คือเวลาเทียบเทียบที่อังกฤษ จี เอ็ม ที ใช่ไหมครับเราก็ต้องบวกกับประเทศไทยก็คือต้องบวกเท่าไหร่ครับ บวกเจ็ดก็จะได้เป็น เก้าสี่สิบห้าเรามาดูเวลาพืชของเราเป็นไงครับก็คือภาพนี้ก็เป็นภาพที่เมื่อสิบห้านาทีสิบหกนาทีที่แล้วใช่ไหมครับเผลอๆไปเดี๋ยวเราอาจจะมาคลิกใหม่อีกรอบเราจะเห็นตรงนี้กลายเป็นสามศูนย์ศูนย์นะครับ มันก็จะอัปเดตทุกๆสิบห้านาที อันนี้เราจะเห็นว่าเป็นอย่างไรบ้างนะว่าฝนอยู่ตรงไหนบ้างก็ดูได้ตั้งแต่เชียงรายมาเรื่อยๆนะครับ สุรินทร์ลำพูนสกลอะไรเนี้ยก็ได้หมดส่วนภาคใต้ก็เช่นเดียวกันเรามาดูภาคใต้หน่อยดีกว่านะครับว่าเรา เอ่อเห็นอะไรบ้างนะครับ นี่จะเป็นภาพตอนไหนเรามาดูเหมือนกันภาพสองสี่ห้าเหมือนกันนะครับ เราก็มาดูว่าพื้นที่ตรงนี้มีฝนใช่ไหมครับฝนมากน้อยยังไงก็มาเทียบกันนะครับมาเทียบ มาดูว่าว่าสีเป็นอะไรแล้วมาดูแบบนี้ครับสมมติว่าสีเขียวพื้นที่สีเขียวพวกนั้นก็คืออะไรครับฝนตกลงรวงแยกเป็นอะไรครับอ่าปึ๊บปึ๊บยิ้มยิ้มแปลว่าอะไรครับ เล็กน้อย อ่าลอยนะตรงนี้เป็นยังไงครับก็ช่วงนี้ก็คือเล็กน้อยฝนพรำแต่ว่ามันมีช่วงสามารถวัดปริมาณน้ำฝนได้ช่วงนี้วัดความแรงของฝนไม่ได้แต่ช่วงนี้คืออะไรครับหนักปานกลางหนักถึงหนักมากแล้วก็ หนักสุดนะตรงนี้นะสีชมพูเพราะปกติเราจะไม่ค่อยเห็นสีชมพูเท่าไหร่ ตอนนี้คือลูกมีลูกเห็บตกตกได้ หลังจากนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะซ้อนข้อมูลพวก เครือข่ายเฝ้าระวังภัยเข้าไปสมมติพวกเราต่อไปก็จะเป็นเครือข่ายเฝ้าระวังภัยสนใจเข้ามาเป็นอาสาสมัครในนี้นะ เราก็จะเข้าไปดูได้เลยว่าฝนกำลังตกใส่หัวใครอยู่บ้าง ใช่ไหมถ้าเดินอยู่รอบบ้านใช่ไหมสมมติถ้าคนนี้ก็เดินอยู่แถวๆละแวกนี้เนี่ยเราก็โทรไปถามได้ที่ตลาดนะว่าฝนตกอยู่ไหม นะ ซึ่งโค้ดตัวนี้คืออะไรครับ คือการเข้ารหัสตัวนี้เป็นเข้ารหัสเบอร์โทรศัพท์นะ ฟรีเราแทนฟรีด้วยศูนย์แปด แล้วก็ดึงตัวเลขลงมาซึ่งตัวเลขนี้ก็คือ เบอร์โทรศัพท์นั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็อ่านโทรศัพท์สิครับว่าเบอร์อะไรครับ ศูนย์แปดหก ไม่ไม่ต้องครับ มีตัวนี้ตัวเดียวเองที่เป็นศูนย์แปดข้างหลังนี่ดึงตัวเลขมาเลย นะก็จะได้เป็นศูนย์แปดหก เจ็ด ห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งโทรไปถามไหม เพื่อจะเช็คดูว่าตอนนี้ จริงหรือเปล่าอาจารย์โม้หรือเปล่าอะไรแบบประมาณนี้ถามดูว่าฝนตกไหมอย่างนี้ครับ เราก็สามารถที่จะโทรไปเช็คได้นะหรือเราให้ข้อมูลก็ได้ว่าให้ข้อมูลกลุ่มคนเหล่านี้ครับว่าเดี๋ยวอีกไม่นานอาจจะประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงต่อไปเนี่ยนะฝนจะไปตกที่บ้านเขานะเพราะฉะนั้นเฝ้าระวังได้เลยช่วงนี้นะครับแต่เราไม่รู้เลยว่าฝนนี้มันจะจะพัดไปทางไหนรู้เปล่าว่าฝนนี้จะพัดไปทางไหน อาจจะพัดไปทางนี้หรืออาจจะพัดขึ้นบนหรืออาจจะพัดไปทางนี้หรืออาจจะพัดไปทางนี้หรืออาจจะพัดไปทิศทางอื่นเราก็สามารถซ้อนข้อมูลมาต่อได้เราประเมินสถานการณ์เองได้นะโดยการคลิกลมที่ความสูงระดับ หนึ่งพันสี่ร้อย เมตรสูงจากระดับน้ำทะเล แล้วเรามาดูที่ว่าเช่นมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับอ่าไม่รู้มันไปไปทางไหนกันแน่ก็ซูมเอาออกมาเป็นไงครับเราจะเห็นหัวลูกศรใช่ไหมครับวิ่งฟืดไปทางนี้เลยครับแล้วก็พัดไปรวมกับพายุตัวนี้ถูกไหมครับ มันเชื่อมโยงกันนะเพราะฉะนั้นเราเราดูได้ว่าแนวทางของลมเนี่ยจะไปทางไหนถ้ามีบาร์แบบนี้แสดงว่ามีแอนิเมชันถ้ามีแอนิเมชันก็ให้เลือกไปทางขวาสุดก่อนแล้วก็ดึง ขาซ้ายมาด้านซ้ายขาขวาอยู่ขวาเปิดรับอะไรครับ เปิดรับข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตมา วิธีการเช็คว่ามันข้อมูลมาครบอย่างก็ให้เลื่อนขาขวาไปชิดซ้ายแล้วลองดูไปมา ถ้ามันต่อเนื่องแล้วแสดงว่าข้อมูล มันสมบูรณ์แล้วเพราะฉะนั้นก็เอาขาซ้ายประชิดขาขวาแล้วก็ ลากไปมาเราจะเห็นว่าแนวลมตรงนี้ก็จะพัดพาฝนตรงนี้ครับไป ทางนี้ เพราะฉะนั้นทำให้เรารู้ว่าเราสามารถที่จะเตือนคนเหล่านี้ได้ว่าฝนเนี่ยมันจะพัดไปที่เขานะ นะครับนี่คือจุดหนึ่งเบื้องต้นต่อไปเนี่ยเรามาลองดูต่อว่าก่อนที่จะซ้อนลมเข้าไปเราซ้อนพายุเมฆฝนเข้าไปตรงนี้ด้วยนะตรงที่เราดูเมื่อกี้ที่เราดูเมื่อกี้ในใน Google Earth เรามาดูที่นี้แทน เช่นเดียวกันครับเมื่อเราซ้อนไอตัวนี้เข้าไปนะครับ ยังไงซ้อนเข้าไปแล้วก็เช่นเดียวกันก่อนที่ซ้อนตัวนี้อาจจะซ้อนนี้ก่อนดีกว่านะซ้อน แผนที่อากาศกรมอุตุจะได้เห็นว่าตาพายุมันอยู่ตรงไหนที่เขาล่าสุดที่เขามีให้ นะ ว่าเดี๋ยวก็จะมีข้อมูลขึ้นมา รอ ตอนนี้ ข้อมูลเข้ามา อ่ามาแล้วนะครับข้อมูลตรงนี้เห็นไหมครับตาพายุอยู่ตำแหน่งนี้ตำแหน่งนั้นนะครับล่าสุดที่เขาให้มา จะเห็นไหมครับว่าความกดอากาศสูงค่าจะมากแล้วก็ไปถึงค่าน้อยเพราะค่ามันจะมากกดมากแล้วก็กดน้อยขึ้นมาเพราะฉะนั้นหน้าตามจะเป็นแบบนี้บีบเป็นแบบนี้อากาศตรงนี้มันจะลอยตัวลอยขึ้น พอลอยขึ้นไปพายุมันก็หมุนทวนเข็มใช่ไหมครับหมุนทวนเข็มนาฬิกาตลอดเหนือเส้นศูนย์สูตรนะถ้าใต้เส้นศูนย์สูตรมันจะหมุนตามเข็มนาฬิกาพอมันลอยขึ้นไปปั๊บเนี่ย นะครับตัวมันเองนะครับมันหมุนอย่างนี้ครับหมุนทวนเข็มเสร็จแล้ว มันก็จะลากบ้านหลังคาบ้านเรือนของเราเนี่ยสูงขึ้นจากนี้ด้วยพอมันลอยสูงขึ้นปั๊บเนี่ยมันก็แผ่ออกพอแผ่ออกปั๊บมันก็หมุนต่อครับ และในรอบๆตาพายุเนี่ยมันจะมีพายุ พายุ งวงช้างพวกนี้ครับที่มันหมุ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 นปั่นอยู่ข้างในด้วยที่รอบๆตาพายุมันก็จะเกิดฟ้าผ่าฟ้าแลบฟ้าร้องข้างในนั้นมากมายมีประจุไฟฟ้าเยอะ นั่นก็เป็นจุดหนึ่งตอนนี้เราก็ซ้อนข้อมูลเมฆเข้าไปด้วยอ่าเราจะเห็น สะท้อนข้อมูลลมไปด้วยอ่านะครับ แล้วเราก็ลากไปนะครับเปิดรับข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตรอไว้ในนิดนึงซูมออกไปนิดนึงนะครับ ลองเลื่อนดูซิต่อเนื่องแล้วหรือยังอ่าถ้าต่อเนื่องแล้วแบบนี้ก็เอาซ้ายคลิกขวา ลากไปซ้ายแล้วก็ลากไปมาจะเห็นว่า ขณะที่มันมีภาพเมฆพวกนี้หมายมันจะหมายถึงว่า ภาพ ย้อนหลังไปยี่สิบชั่วโมงก็คือหนึ่งวัน ต่อจากนี้ไปจะเป็นการแสดงภาพทำนายข้างหน้า เราจะลองดูครับว่ามันจะเคลื่อนที่ไปอย่างไรพายุ นะครับ ตอนนี้พายุลูกนี้จะวิ่งเข้าอะไรครับไต้หวันเหมือนเดิม เดี๋ยวเราไม่รู้ว่าเข้าเกาะอะไรถ้าเราไม่รู้จักเราก็เข้าไปสิครับเราเขียนว่าไต้หวันก็ไต้หวันถูกไหมครับ จริงๆเราก็ไต้หวันเหมือนกันนะ อยู่ไต้หวันใช่ไหม ใต้ฟ้านะใต้ฟ้า ใต้สวรรค์ เราก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมครับ เป็นไงครับเราก็มาซ้อนสมมติว่าเราจะดูสึนามิด้วย ผมก็บอกว่าแผ่นดินไหวคนนี้จะไปเที่ยวครับ นะอ่าแล้วก็มาดูที่ว่าสึนามิหน้าตาเป็นไงแผ่นดินไหวรอยเลื่อนกาญจนบุรีเนี่ยใช่ไหมครับ อ่ามาลองดูก็บอกว่ามันพลาดไปที่อะไรครับเมืองกาญใช่ไหม เมืองกาญจังหวัดเราอยู่นี้ใช่ไหมพลาดไปที่ไหนครับเนี่ย ลองมาดูอีกเดี๋ยวผมให้ดูนะว่าเดี๋ยวเอาข้อมูลนั้นออกไปถ้าสึนามิรอยนี้เราก็เอาออกได้อย่างเช่นพวกตรงนี้เอานี่ออกก่อนเราไปดูที่ว่ามันพลาดพลาดไปอย่างไรที่เมืองกาญ เอาข้อมูล ฝนตรงนี้ออกนะ อ่าเราจะเห็นอะไรครับนี่ เขื่อนอะไรของเรา อ่าเขื่อนศรีศรีนครินทร์ของเรานี่เคยไปเที่ยวบ้างไหม อ่าไปเที่ยวไปเที่ยวกันตอนนี้เลยดีกว่าไปด้วยกันเร็วดีครับเป็นไงครับดูเขื่อน อยู่ตรงนี้ใช่ไหม อ่านี่เห็นไหมครับลาดลงไปอย่างนี้ใช่ไหม อ่าน้ำสูงไหมเยอะไหมไม่รู้เยอะไหมตอนนี้ไม่แน่ใจ แต่ว่าที่น่าสนใจคือรอยนี้ครับรอยนี้เป็นรอยเลื่อนที่อยู่ใต้เขื่อนนี้ใช่ไหมครับพาดไป นะครับนี่เป็นรอยเลื่อนที่พาดไปพาดเขื่อนของเราถ้าตรงนี้มันเกิดขยับขึ้นมาเป็นไงครับ ถ้าเกิดมันแตกขึ้นมาถ้ามันไม่แตกอ่ะแต่แล้วก็บอกว่าเขาบอกว่าไม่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 มันไม่แตกแน่ๆเพราะว่าอะไรครับ บอกว่าเขาสร้างไว้ที่เจ็ดประมาณเจ็ดริกเตอร์ใช่ไหมครับอืม แต่เชื่อว่ามันแตกได้ไหมเจ็ดริกเตอร์มันแก่ไหมเขื่อน คนคนเราตอนคนตอนตอนที่คนสร้างเขาสร้างไว้ตอนกี่สิบปีแล้วนี่เขาก็มีอายุเพิ่มขึ้นเนาะ เขื่อนแล้วพอสร้างเสร็จเป็นไงครับ ก็มีอายุเพิ่มขึ้นเหมือนกันเขื่อนเนี่ยพอสร้างไปเนี่ยมันมีโอกาสที่จะแข็งแรงมากขึ้นไหม มันก็คงมีอะนะแต่โอกาสมันปกติมันน่าจะ แก่ลงนะใช่ไหมครับแก่ขึ้นอะไรพวกนี้นะ นั่นก็คือจุดหนึ่งคือถ้ามันไม่เกิดก็ไม่เป็นไรแต่ถ้ามันเกิดเราก็ต้องเฝ้าระวังเราก็ต้องทำอย่างไรเราอย่าไม่อย่าไปแตกตื่นอย่าไปตกใจแต่เราต้องอยู่ร่วมกับแบบนี้นะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรอันนี้มาดูสึนามินิดนึงนะครับสึนามินิดนึงเป็นไงครับ มันมีทุ่นอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับเราคลิกดูได้ ว่าลักษณะคลื่นเป็นอย่างไรถ้าเป็นสีน้ำเงินแบบนี้คือปกติ สีน้ำเงินขาดขาดก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าปกตินะครับ อันนี้ก็คือลักษณะทุ่นทุ่นสึนามิเวลาก็มีก็คือมีทุ่นที่ระดับน้ำใช่ไหมมีทุ่นลอยอยู่ก็เรียกดาร์ตบุย ทุ่นเนี่ยถ้าปล่อยไว้เฉยๆเป็นไงครับ มันก็ลอยไปไหนแล้วแต่อยากจะไปใช่ไหมครับ ก็เลยก็ต้องผูกเชือกไว้แล้วก็ ล่ามเอาไว้กับท้องทะเล ซึ่งมีความลึกประมาณสามร้อยสี่ สามพันสี่ร้อยหกสิบแปดเมตร นี่จะ หกสิบแปดจุดแปดนี้คือ หกสิบแปดจุดสอง ก็นี่ขึ้นอาจจะขึ้นลงนิดหน่อยประมาณหกสิบเซนนะครับ ขึ้นลงไป นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ ส่วนข้างล่างเนี่ยมันจะมีอยู่อีกตัวชื่อว่าสึนามิเตอร์ ผูกติดยึดไปกับ ผิวโลกเลยนะครับ ใต้ท้องทะเล ซึ่งมีความลึกเท่านี้แหละ ถ้ามีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นมาปุ้งนะครับ มันก็จะมีพลังงานวิ่งไปไปชนในตัวสึนามิเตอร์เนี่ย ตัวสึนามิเตอร์ก็จะรับสัญญาณว่าเออมันมีพลังงานวิ่งมามาชนมันแล้วนะ ก็จะส่งสัญญาณไปที่ทุ่นตัวนี้ ทุ่นตัวนี้ก็จะส่งข้อมูลไปที่ตัว ดาวเทียม ดาวเทียมก็จะส่งต่อไปที่ศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติของแต่ละประเทศ ทำให้เขาได้รับรู้ข้อมูลแล้วก็เตือนภัยต่อไปก็ว่าไป อันนี้ข้อมูลเนี่ยจะมีบางจุดนะครับ ที่มันแตกต่างนี่ของทุ่นอินเดียนี่ทุ่นนี้ของไทยนะสีแดงนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะมีสีเหลืองอะไรบ้าง หรือถ้ามันมีสีเขียวไม่ใช่สีเหลือง สีเขียวกับสีแดงเนี่ยจะหมายความว่ามันไม่ปกติแล้วแหละเห็นว่าถ้าสีน้ำเงินมันจะส่งข้อมูลขึ้นมาไปไปที่ไปที่เซิร์ฟเวอร์ทุกๆสิบห้านาทีขาดขาดแบบนี้ถือว่าปกตินะครับ อ่าถ้าเป็นสีเขียวก็ถือว่าไม่ปกติมันส่งทุกหนึ่งนาที ถ้าเป็นสีแดงก็มันจะส่งทุกสิบห้าวินาที สิบห้าวินาทีหมายความว่าหนึ่งนาทีจะส่งสี่ครั้งนะครับ ตัวอื่นก็มีเหมือนกันมีทุ่นหลายทุ่นนะ เห็นไหมอย่างถ้าเป็นของอินโดก็คลิกเข้าไปครับ มันก็จะไม่มีข้อมูลเพราะว่าอาจจะมีปลาฉลามกินซะแล้ว ใช่ไหมครับ อันนี้ตายไปนานแล้วครับทุ่นนี้นะครับ แต่ว่ายังมีสัญลักษณ์ให้ ตรงนี้จะเป็นออสเตรเลียนะครับ ออสเตรเลีย เห็นไหม อ่า นี่จะตรงนี้ไม่ปกติครับ ไม่ปกติ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นตอนนั้นนะ อาจจะเป็นแผ่นดินไหวนั่นเองนะครับ อ่า อ่า ตรงนี้ทุ่นตรงนี้ปกตินะครับ ตรงนี้ปกติครับ จำได้ไหมที่แผ่นดินไหวที่ญี่ปุ่น ตำแหน่งตรงนี้ครับ อ่า ตรงนี้ประมาณตำแหน่งนี้ ห่างจาก โตเกียวประมาณสามร้อยเจ็ดสิบสามกิโลเมตร ก็เกิดแผ่นดินไหวปึ้งนะครับ แผ่นดินไหวนี่จะวิ่งด้วยความเร็วอะไรไม่รู้ แต่ว่ากว่าจะไปถึงโตเกียวใช้เวลา เก้าสิบ วินาที เก้าสิบ วินาที เร็วไหม
จะหนียังไง
นาทีครึ่งครับ ถามว่าเรามีเวลาอยู่ จริงๆแล้วไม่มีเวลาที่จะเตือนภัยเลย
กินข้าวอยู่ตุ้ม ตาย
พอมันไหวปึ้งคุณทำไงครับ เออ สมมติว่าเราเป็นแพทย์เนี่ย เราเป็นหมอกำลังผ่าตัด ให้เลือดคนไข้อยู่เนี่ยกำลังจะทำยังไงดีเนี่ย จะทำไงดีครับ พอไหวแล้วเป็นไงครับ หนีหนีทิ้งเลยไหมครับ หรือว่าเอาอะไรหนีไปก่อน หรือว่ายังไงดี ใช่ไหมครับ นี่ก็ต้องคิดนะ จะเห็นว่าญี่ปุ่นเขาอยู่กับความเสี่ยงแบบว่า ตื่นเต้นใช่ไหม ตื่นเต้นมากเลย ของเราเป็นไงครับ น้ำกว่าจะไหลมาใช่ไหม สองเดือนใช่ไหม อ่ เพราะฉะนั้นก็จะของเราเนี่ยจะเชือดนิ่มๆค่อยๆเชือดนิ่มๆแต่ญี่ปุ่นนี่แบบว่า แบบ hardcore เลยตรงนี้เห็นไหม แต่ขณะที่มันตรงนั้นมันระเบิดปุ้งปั๊บเนี่ยสิ่งที่ผมค้นพบก็คือว่าไอ้ทุ่นตัวนี้ครับ มันแสดงข้อมูลด้วยเพราะอะไรครับเพราะมันโลกมันมันก้อนเดียวกันใช่ไหมครับมันแผ่นเดียวกันด้วยมันมันก็ส่งข้อมูลส่งความไอ้ความสั่นสะเทือนเหมือนกันเหมือนผมเคาะตรงเนี้ยตึ้งคุณก็จะได้ยินเลยมันวิ่งไปด้วยความเร็วเท่าไหร่ไม่รู้ใช่ไหมครับเร็วมากถ้าเราเอาสามร้อย เจ็ดสิบสามกิโลเมตรนั้นหารด้วยเก้าสิบวินาทีเราจะพบว่ามันจะอยู่ประมาณสี่กิโลเมตรต่อวินาทีความเร็ว สุดยอดไหม คุณสามารถวิ่งด้วยความเร็วสี่กิโลเมตรต่อวินาทีได้ไหม อ่านะครับ เราพบว่ามันวิ่งมันมันวิ่งมาจากนู้นวิ่งมาแบบเนี้ยแผ่มาจนถึงตอนนี้รับรู้ได้แต่อะไรครับ แต่ไม่ได้หมายความว่ามันเตือนภัยสึนามินะมันหมายความว่ามันรู้ว่าแผ่นดินไหววิ่งมาแต่ว่าถ้าเกิดว่าคลื่นสึนามิจะมาเป็นไงครับ สึนามิมันจะต้องมามันมาตรงนี้ได้เลยไหม มาไม่ได้มันต้องอะไรครับมันต้องอ้อมไปที่อะไรครับออสเตรเลียแล้วก็อ้อมขึ้นไปจนตรงนี้ครับเสียเวลาไหมกว่าสึนามิมาว่าแผ่นดินไหวมาแต่ว่าสึนามิอาจจะไม่มาก็ได้เพราะว่ามันต้องเลี้ยวก่อนคลื่นน้ำต้องเลี้ยวได้ใช่ไหมเลี้ยว ก็เป็นอย่างนั้นนะตัวอย่างนี่คือรูปแบบเพราะเราสามารถที่จะ ใช้ข้อมูลเหล่านี้ เหมือนว่า ถ้าเราจะไปเที่ยว ถ้าเราจะไปเที่ยว เที่ยวไหนดีอยากไปเที่ยวเกาะไหนดีทะเลไปเที่ยวไหม ไปเที่ยวไหมครับ อยากเที่ยวไหม ผมว่าไปเที่ยวทะเล เดี๋ยวผมพาไปเที่ยวทะเลก่อนจะไปดูทะเลก็ไปดูอะไรดูความสูงคลื่นก่อน ดีไหม อ่าไปดูความสูงคลื่นนิดนึงว่าในช่วงนี้เป็นยังไง ความสูงคลื่นนะ ก็มีอะไรบ้าง เอาอันนี้ออกก่อนนะ
น้องชื่ออันดับ
ความสูงคลื่นปื๊ดนะครับ ลองกลางดู
เขาบอกว่า
ลองดูว่า
ชื่อสึนามิ
คลื่นมากไปเนาะมากเนาะนะครับ
แล้วสึนามิเกิด
เห็นไหมครับ ก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้มาปื๊ดอย่างนี้แล้วก็วิ่งดูเป็นไงคลื่นสูงเท่าไหร่ครับเรามาดูข้อมูลตรงนี้ครับสีปกติจะเป็นแค่สีฟ้าๆแบบนี้ครับก็จะจุดตกประมาณเท่าไหร่ครับประมาณเมตรสองเมตรตรงนี้ใช่ไหมครับเอ้ยเท่าไหร่ ไม่ถึงไม่ถึงเมตรได้เปล่า หรือหลกนิดหนึ่งหนึ่งจุดสองใช่ไหมครับหนึ่งจุดสอง ประมาณนั้นก็ไม่เยอะแสดงว่าไปเที่ยวได้ไปเกาะหมุยได้สบายเลยใช่ไหมครับฝั่งนี้นะครับ อะไรแบบนี้เราสามารถจะเอาข้อมูลพวกนี้มาวิเคราะห์ว่าพรุ่งนี้เราจะกรีดยางดีไหม ไม่ได้ลูกสวนยางนะพรุ่งนี้ใครมีลูกเป็นลูกแม่ค้าบ้าง ขายกล้วยทอด ถ้าฝนตกพรุ่งนี้เป็นไงครับฝนตก เออกล้วยทอดอาจจะขายดีเราก็สั่งกล้วยมากขึ้นครับ สามสี่หวีใช่ไหมครับคนจะซื้อมากขึ้นขายกล้วยได้มากขึ้นบางคนจะกินกล้วยทอด ถ้าฝนตก ใช่ไหมก็เอาไปปรับเรื่องของวิถีชีวิตก็จะลงทะเลแล้วก็อาจจะดูคลื่นก่อนดูอะไรก่อนดูลมดูความสูง แบบนี้ มีเครือข่ายทั้งระดับภาพใหญ่ภาพเล็กภาพย่อยก็นำไปสู่การ ทำได้ ดีไหม กลับไปลองเล่นนะ PBWatch.NET อันนี้ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นของอาจารย์นะครับที่ที่เป็นในเรื่องของของ เกี่ยวกับ ตอนที่มันเกิดเหตุแล้วเราสามารถที่จะให้เราสามารถที่จะแจ้งข้อมูลผ่านผ่านพวกมือถืออะไรพวกนี้ครับเพื่อจะดูว่าจุดนี้เป็นจุดที่ต้องเฝ้าระวังนะหรือว่ามีคนได้รับ